ตอนนี้มาดูทางลงบ่อครับ ทางลงบ่อที่จะไปเอาดินค่อนข้างแคบครับเพราะเป็นผ่านทุ่งนาครับ แต่รถจอดไว้นู่นครับ เจ้าพารวยยังไม่กล้าลงมาครับ เดี๋ยวเจอทาง เจอทางไปไม่ได้เดี๋ยวจะถอยยาก ครับเดี๋ยวเรามาดู มาดูทางกันครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนาครับในพื้นที่อีสานบ้านเราครับ ฝากติดตามช่องใหม่ช่อง YouTube ของหนึ่งเจริญทรัพย์อีสานดั้มซิ่งด้วยนะครับ ตามติดชีวิตรถดำครับ ไม่มีอะไรมากแฝงสาระ นิดหน่อยครับ ก็ดู การใช้ชีวิต การทำงานของ ชีวิตรถดำ ครับ ตอนนี้กำลังแมคโครกำลังมาครับ แมคโครจะมาเจาะดูดิน แมคโครกำลังมา อันนี้เป็นทางครับตัวนี้ทางทางแบบนี้แคบครับน่าจะวิ่งไม่ได้ครับถ้าทางแบบนี้ครับ วิ่งก็อันตรายครับเสี่ยงเสี่ยงเพราะว่ารถ แต่ละคันนี่หนักครับหลายตันครับ ทางนี่หนักมากเอาแมคโครมาเคลียร์ทางก่อนครับ ต้องเอาแมคโครมาเคลียร์ทาง ฝั่งนี้เป็นนาข้าวครับฝั่งนี้ก็เป็นนาข้าว ครับเราต้องดูเส้นทางก่อนนะครับก่อนที่เราจะวิ่งดิน ว่าเส้นทางนี้วิ่งได้หรือไม่ได้ถ้าเราวิ่งมาแล้วเกิดรถติด รถติดนี่ยากเลยครับถ้ารถติด เพราะว่าเป็นทุ่งนามันจะเละครับรถเราหนักมาก ทางนี่ต้องยุบต้องพังต้องเพครับ เราต้องมาดูทางก่อนว่าวิ่งได้หรือไม่วิ่งได้ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น รถติดครับนี่วิ่งไปรอบนึงแล้วรถติดก็จะทำให้ทางเสียหายแล้วก็ นาข้าว นานาข้าวเสียหายเล็กน้อยครับวันนี้ก็คุยกับเจ้าของนาเพื่อนละเคลียร์กันเรียบร้อยครับ แมคโครกำลังมาครับ ครับผมฝากช่องหนึ่งเจริญทรัพย์ด้วยนะครับช่องนี้ไม่มีอ่าอะไรมากมายครับ ตามติดชีวิตรถดำแล้วก็แฝงไปด้วยสาระเผื่อมีเพื่อนๆคนไหน มีคนไหนอยากดู อ่าการใช้ชีวิตแบบรถดำครับ ตอนนี้แมคโครกำลังอ่าเคลียร์ทางให้ครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนลงบ่อดินให้ดูครับตอนนี้ผมมาสำรวจทางก่อน ว่าวิ่งได้หรือวิ่งไม่ได้ ทางแบบนี้วิ่งยากครับอันตรายไม่น่าเสี่ยงครับไม่น่าวิ่งครับถ้าทางแบบนี้มันแคบครับ ทางแคบ รถเราหนักถ้าเผลออ่าออกนอกรอยเดิมที่วิ่งนี่ก็ มันจะเละครับแล้วก็เบี่ยงตก ตกลงข้างทางตัวนี้ครับ ไม่ใช่ว่าทางแบบไหนก็จะวิ่งได้นะครับของรถดำเพราะว่าใส่ดินเข้าไปเนี่ยหนักเป็น เกือบสิบตันเลยนะครับ อันนี้แมคโครกำลังเดินมาครับแมคโคร แมคโครมาเคลียร์ทาง ครับผมตอนนี้ อ่าแมคโคร กำลังเจาะหาดินครับกำลังหาดิน เพื่อจะไปส่งลูกค้าครับกำลังเจาะหาการหาดินอยู่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ดินอุ้มน้ำหรือเปล่าถ้าดินมีน้ำนี่ดำไม่ลงนะครับเอาไปมันก็ อ่าดินเป็นดินเปียกดินแฉะครับ กำลังเจาะหาดินที่กลางสวนยาง ดูว่าดินจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ครับถ้าดินเปียกเกินไปก็เอาไปใช้งานไม่ได้ครับ อันนี้ปลาไผ่กับปลาวิทย์ ได้ปะ อันนี้คุณพ่อกับคุณน้าครับ กำลังดูครับเจาะหาดิน ตอนนี้เป็นพื้นที่ลุ่มครับมันจะข้างล่างมันจะเป็นน้ำครับ เจ้า โกบี เอส เค ร้อยยี่สิบ นี่คุณพ่อกับอ่าน้าครับรถทีมงานสามคัน นี่ก็จอดรอรับดินครับ ถ้าแมคโครหาดินเจาะดูดินได้ก็ ใช้วันนี้ใช้รถดำสามคันครับใช้แต่รถอ่าของ ทีมงาน หนึ่งเจริญทรัพย์ สามคันครับ ว่าลูกค้าสั่งไม่มากครับวันนี้ประมาณยี่สิบเที่ยวยี่สิบสามสิบเที่ยวครับ วันนี้ ใครสนใจดินหินทรายนะครับหนึ่งเจริญทรัพย์ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่งนะครับ ภายในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นถมที่ เพราะว่ารถวิ่งออกข้างนอกไม่ได้ครับส่วนมาก วิ่งแต่ในพื้นที่ วิ่งออกข้างนอกมันก็แต่ละคันมีแต่อะไรแต่ง ผิดขนส่งทั้งนั้นครับรถแต่ละคัน กระจงกระจก ไฟเยอะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานนะครับต่อไปตอนนี้ดูละเห็นบ่อละเห็นที่เอาดินละ สำหรับงานวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เท ที่ลูกค้าว่าเทตรงไหนหน้างานยากแค่ไหนตรงที่ไปเท ตอนนี้กำลังทำทางให้รถหกล้อเข้าครับ เปียก เหลือสี่รถครับ สี่รถก็เต็ม อันนี้สิบล้อทีมสิบล้อครับ อ่าอันนี้เป็นทีมรถเล็ก หกล้อดำ อันนี้เททีม สิบล้อ ขนดินไปทำสะพานมิตรภาพไทยลาวครับตัวนี้ทำสะพานบ้านเรา อันนี้สิบล้อขนดินไปทำสะพานนะครับเนี่ย ไม่ได้ไปทำบ้านเรือนนะครับทำสะพานไทยลาว บึงกาฬปากซันครับ แต่บ้านเราก็จะมีสะพานไทยลาวแล้ว ช่วงนี้งานเยอะครับงานรถบรรทุก สะพานเสร็จเดี๋ยวก็จะมี สนามบินเข้ามาอีกครับโครงการมาแล้วแต่ยังไม่เริ่มทำครับสนามบิน โอ้ย้อนแสง มาดูสอง สองหนึ่งศูนย์สองสิบครับ เอรถของปาวิท ในทีมงานครับปาวิท โอ้ถอยแบบสบายสบายครับ สีรถยางแจม โอ้โห ถึงที่ ปาวิทย์ ลูกค้าบอกให้ เข้าไปเทข้างในครับ ถึงที่ เรียบร้อย ง่ายยังง่ายยัง